สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขวัญขออนุญาตเข้า Facebook ตัวเองก่อนนะคะ วันนี้มาค่ะ เวลาเดิมนะคะ เวลาเดิมนะคะ ก็คือ ประมาณเกือบๆ 11 โมงนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ขวัญขยันเล่านิทานมากเลยนะคะ เพราะว่าฟังมาแล้วก็อยากจะส่งต่อเพื่อนๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ว่า มันมี ข้อคิดอะไรให้เราเยอะแยะมากมายนะคะ โดยเฉพาะในช่วงนี้เนาะ เป็นช่วงที่แบบว่าขวัญว่างจากงานประจำใช่ไหมคะ พอว่างจากงานประจำเนี่ย มันก็มีเวลาทำให้เราแบบไปฟังเรื่องราวดีๆนะคะ ไปฟังสิ่งดีๆมานะคะ มันฟังแล้วมันให้ข้อคิด มันให้ความรู้สึกที่ดี มันก็คือกำลังใจอย่างหนึ่งนะคะ ในการใช้ชีวิตอยู่ณปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวขวัญขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแชร์นะคะ นิทานของขวัญให้เพื่อนๆนะคะ ของขวัญได้ฟังกันก่อนนะคะ <laughs> ว่า นิทานของขวัญเนี่ยเผื่อว่าบางคนนะคะที่ชอบนะคะ ชอบนิทานก็สามารถเข้ามาฟังกันได้นะคะ ถ้าคนไหนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ เปิดผ่านปล่อยผ่านได้นะคะ ขวัญไม่มีปัญหานะคะ แค่อยากมาส่งต่อนะคะ สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตแชร์ให้เพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะช่วงนี้เป็นช่วงที่เนาะ หลายๆคนนะคะ อยู่บ้านเฉยๆนะคะ บางพื้นที่ในเขตเยอรมันนะคะ ก็ยังมีเห็ดให้หาอยู่นะคะ แต่ว่าบางพื้นที่อย่างเช่นที่ที่ขวัญอยู่ตอนนี้นะคะ เห็ดน้อยค่ะ น้อยมากแทบจะไม่มีเหลืออยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบรู้สึกเบื่อนะคะ รู้สึกเหงานะคะ คือ ออกไปหาเห็ดก็ไม่มีให้หานะคะ จะไปทำอะไรก็ไม่ได้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ก็มานั่งไลฟ์สดนะคะ มาส่งต่อนิทานดีๆให้เพื่อนๆฟังนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ มาฟัง แม้ทุกคนอาจจะไม่คุ้นตาใช่ไหมคะ ปกติขวัญจะมาแบบมัดผม เรียบตลอดเวลานะคะ มาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้หญิงทำงานอยู่ตลอดเวลานะ จะมัดผมตลอดนะคะ ไม่ค่อยจะปล่อยผมนะคะ เหตุผลที่ขวัญไม่ค่อยจะปล่อยผมเพราะอะไร เพราะขวัญเป็นคนผมหยิกนี่ค่ะ หยิกตามธรรมชาติเลยนะคะ หยิกแบบ หยิกออกค่อนข้างหย่อยเลยนะคะ แบบผมหยิกมากๆ มากจริงๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ หยิกนะคะ ช่วงบนเนี่ยจะไม่หยิกมากนะคะ แต่ข้างล่างน่ะจะหยิกนะคะ เวลาปล่อยมันก็จะหยิกแล้วจะแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบนะคะ ก็เลยจะ ถนัดการมัดผมและอย่างหนึ่งปกติขวัญทำงานเนี่ย ขวัญทำงานโรงแรมเนาะมันก็จะมัดผมตลอดเวลามันก็เลยกลายเป็นความเคยชินของเรานะคะพอปล่อยมามันก็จะปะคอมันก็จะรู้สึกรำคาญแต่เนื่องจากว่าเมื่อกี้สระผมนะคะสระผมแล้วผมมันยังไม่แห้งดีเป็นคนที่ ไม่ชอบนะคะไม่ชอบการใช้ไดร์เป่าผมมาเป่าเพราะผมเราเป็นคนผมแห้งอยู่แล้วนะคะแล้วพอมาเป่ามันก็จะยิ่งแห้งนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะจะมา เล่านิทานให้เพื่อนๆฟังนะคะ นะคะวันนี้นิทานเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวนะคะ ทักทายสวัสดี เพื่อนๆทุกคนก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขวัญจะดึงคอมเมนต์ขึ้นมาไว้ข้างหน้านะคะเพราะว่า บางทีเนี่ยมันมีปัญหานะคะในเรื่องของระบบนะคะคอมเมนต์ไม่ขึ้นบ้างก็ดีอะไรก็ดีนะคะดึงไปดึงมานะคะกลายเป็นว่า มันหลุดนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเน็ตก็ดีอะไรก็ดีนะคะโอเคละค่ะนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้จะมาในเรื่องของคนหาบน้ำค่ะ เพื่อนๆเคยได้ยินนิทานเรื่องนี้กันไหมคะเรื่องคนหาบน้ำค่ะ ถ้าเราทำงานกันสมัยก่อนเนาะไม่ใช่ทำงานสิถ้าเราอยู่บ้านสมัยก่อนสมัยที่ขวัญยังอยู่ที่ นครศรีธรรมราชนะคะขวัญเป็นคนใต้นะคะเป็นคนที่เป็นคนหัวไทรนะคะบ้านยายเนี่ยบ้านคุณยายของขวัญนะคะก็จะอยู่แบบ ชนบทเหมือนกันนะคะแล้วมันก็จะมี แหล่งน้ำที่เราจะต้องไปตักในคลองก็ดีไปตักในบ่อก็ดีอะไรก็ดีนะคะ แล้วมันก็ต้องแบกต้องหามกลับบ้านใช่ไหมคะ นิทานเรื่องนี้นะคะมันมีอยู่ว่านะคะมันมีอยู่ว่า มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่บนภูเขานะคะ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ห่างไกลจากความเจริญเลยล่ะค่ะ เนาะแล้วในหมู่บ้านหลังนี้นะคะมันก็มีชายหนุ่มอยู่สองคนเป็นเพื่อนรักกันเป็นเพื่อนซี้กันนะคะเป็นเพื่อนรักกันเลยแหละนะคะ สองคนเนี้ย ก็จะนั่งกันอยู่ทุกวันนะคะจะนั่งปรึกษาหารือกัน ว่าเฮ้ยเราจะทำอย่างไรดี ให้ชีวิตของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะคะเขาก็จะนั่งปรึกษากันอยู่ตลอดเวลานะคะ ปรึกษากันตลอดเดี๋ยวนะคะมีข้อความเข้ามาอีกแล้วนะ <laughs> เนื่องจากว่าตั้งแต่เช้ามาข้อความขวัญเข้าเยอะมากอ๋อ นะคะนักเรียนส่งการบ้านค่ะ <laughs> ไม่ใช่ข้อความที่ไหนนะคะเป็นข้อความที่นักเรียนส่งการบ้านนะคะโอ้เอาการบ้านรูปภาพที่แต่งมาส่งนะคะสวัสดีนะคะสวัสดี สวัสดีมาดามเล็กนะคะสวัสดีนะ ก็นักเรียนเอาการบ้านมาส่งค่ะมันก็จะปิ้งปังปิ้งปังอยู่ตลอดเวลานะคะสวัสดีมาดามเล็กนะคะ ในหมู่บ้านหลังนี้ไปต่อค่ะไปต่อเดี๋ยวนิทานจะไม่จบนะคะ เพื่อนสองคนนี้นะคะคนหนึ่งนะคะมีชื่อว่าบลูโน่ ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่านาโปนนะคะ สวัสดีนะคะน้องตุ้ยมาด้วยเหรอคะไม่เห็นน้องตุ้ยนะคะ อีกคนหนึ่งเนี่ยชื่อว่า นาโปนนะคะเจ้าบลูโน่กับเจ้านาโปนเนี่ย ก็จะปรึกษากันอยู่ตลอดเวลานะมองหาหนทางว่าจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเราเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ ก็นั่งคิดนั่งปรึกษากันอยู่ทุกวันจนวันหนึ่งค่ะ โอกาสก็มาถึง โอกาสก็มาหาเขาสองคนนะคะเมื่อผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านหลังนี้นะคะ ต้องการน้ำเพื่อที่จะมาใช้ในหมู่บ้าน เพราะว่าบ่อในหมู่บ้านเนี่ยมันแห้งแล้งเหลือเกินแล้วนะคะมันแทบจะไม่มีน้ำเลยน้ำน้อยมากนะคะ ชาวบ้านไม่มีน้ำใช้ ใช้น้ำไม่พอว่างั้นเถอะนะคะก็เลยได้ไปว่าจ้าง เจ้าบรูโน่กับเจ้านาโปนเนี่ยให้ไปหาบน้ำมาขายในหมู่บ้าน แล้วค่าจ้างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า เขาสองคนหาบน้ำได้มากน้อยขนาดไหน แต่ละคนหาบได้ขนาดไหนก็จะได้ค่าจ้าง ขนาดนั้นนะคะ ทั้งสองคนก็ดีใจค่ะมีงานทำ ก็เลย รับนะคะรับจ้างหาบน้ำค่ะ ไอ้เจ้าบลูโน่เนี่ยก็รู้สึกพึงพอใจมากค่ะกับงานที่เขาได้รับ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงกำยำนะเหมือนเจ๊ขวัญอย่างนี้แหละค่ะนะกล้ามเป็นมัดๆนะคะเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงกำยำมากนะคะ ก็เลย มีความพึงพอใจค่ะที่จะทำงานตรงนี้นะคะ ก็แบกน้ำทุกวันทุกวันนะคะแล้วคิดอยู่เสมอนะคะว่า ฉันจะทำอย่างไรให้ฉันได้เงินเพิ่มขึ้น จากการหาบน้ำนะคะ ก็โดยการ ค่อยๆเพิ่มขนาด ถังน้ำที่จะหาบนะคะเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะมีความคิดว่าถ้าฉันหาบครั้งหนึ่งเนี่ยถังใหญ่ขึ้นมันจะได้น้ำมากขึ้นใช่ไหมคะ เราก็จะได้ค่าแรงมากขึ้นนะคะเสื้อสีสวยจังค่ะเจ๊ขวัญขอบคุณมากนะพี่พลอยขอบคุณค่ะนะคะ ก็เลย หาบเนี่ยค่ะให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นหาถังที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกวันนะคะ ส่วนเจ้าปาโปน ทุกวันค่ะเขารู้สึกไม่พึงพอใจเลย กับการหาบน้ำของเขา กับอาชีพการหาบน้ำของเขา รู้สึกว่าไม่พอใจเลยนะคะ ก็คิดอยู่ทุกวันเพราะเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อย เหนื่อยกับการต้องหาบน้ำนะคะ เพราะเจ้าปาโปเนี่ยเป็นคนรูปร่างเล็ก ร่างเล็กนะคะ มันก็เลยหาบน้ำครั้งละเยอะๆเนี่ย สู้ไอ้เจ้าบรูโน่เนี่ยไม่ได้ ก็มองหาวิธีทางค่ะว่าจะทำอย่างไรนะคะ ให้ทุ่นแรงการหาบน้ำของเขา แต่สามารถนะคะ หาเงินได้เยอะกว่าการหาบน้ำนะคะ ทุกวันทุกวันเขาก็นั่งคิดนอนคิดนะคะ คิดอยู่ทุกวันว่าจะทำอย่างไรดีนะคะ แล้วเขาก็ปิ๊งคิดขึ้นมาได้ค่ะ ฉันนึกออกแล้ว ว่าฉันจะทำอย่างไรดี เพื่อทุ่นแรงการหาบน้ำของฉันนะคะ ฉันเหนื่อยเหลือเกินละ ฉันไม่ไหวแล้วนะคะ ฉันจะทำอย่างไรนะคะ นึกขึ้นได้ ฉันจะต้องสร้างท่อส่งน้ำ สร้างท่อส่งน้ำจากบนยอดเขา ที่ที่เขาทั้งสองคนต้องไปตักน้ำมาทุกวันนะคะ เพื่อที่จะหาบมานะ ก็เลยนะคะ คิดขึ้นมาได้ เฮ้ย ถ้าเราสร้างท่อส่งน้ำได้เนี่ย เราก็ไม่ต้องหาบน้ำแล้วนะคะ แต่ความคิดนี้เขาไม่ได้ต้องการที่จะทำคนเดียวค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจนะคะ ไปชวนเจ้าบรูโน่ ไอ้เจ้าผู้ชายร่างกำยำนี่แหละค่ะ เพื่อนสนิทของเขานี่แหละค่ะ ไปชวนเจ้าบรูโน่ บอกเจ้าบรูโน่เอ้ย เรามาสร้างท่อส่งน้ำกันเถอะ เราจะได้ไม่ต้องแบกน้ำกันอีกต่อไปนะคะ ไอ้เจ้าบรูโน่นะคะ ก็ไม่เอาค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะไอ้เจ้าบรูโน่มันมีความฝันของมันอยู่แล้วค่ะ ว่ามันเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงกำยำนะคะ ร่างใหญ่ หาบน้ำได้ทีละเยอะนะคะ ได้ค่าแรงเยอะมาก แล้วมันจะเอาค่าแรงของมันนี่แหละค่ะนะคะ ไปสร้างบ้านหลังใหญ่ๆนะ ไปทำทุกอย่างทุกวิถีทางนะคะ ให้ได้เงินเยอะๆนะคะ ก็หาบน้ำหาบรุ่งหามรุ่งหามค่ำนะ ไม่สนใจนะคะ ไม่สนใจไอ้เจ้านาโปนนะ ปาโปนนะคะ ไอ้เจ้าปาโปนในเมื่อเห็นอย่างนั้นว่าเพื่อนไม่สนใจ ก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ก็ก้มหน้าก้มตาหาบน้ำนะคะ ทั้งสองคนก็ยังหาบน้ำกันเหมือนเดิมค่ะ ไอ้เจ้าบรูโน่เนี่ย ด้วยความที่หาบน้ำได้มากขึ้น ได้ค่าแรงเยอะขึ้นนะคะ ก็เริ่มที่จะมีความฝันที่สร้างไว้เนี่ยใกล้จะเป็นจริงแล้วนะคะ ใกล้จะเป็นจริงแล้ว เพราะว่า ใกล้จะสร้างบ้านเสร็จแล้ว เพราะเงินได้เยอะแล้ว ถูกไหมคะ ได้เงินเยอะแล้วเนาะนะคะ ก็ ตั้งหน้าตั้งตาหาบน้ำต่อไปค่ะ แต่ว่าหลังจากหาบน้ำเสร็จเนี่ยด้วยความที่ถังมันใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวัน เขาก็ต้องการที่จะปลดปล่อยใช่ไหมคะเพราะความเหนื่อยความอ่อนล้าจากการหาบน้ำ วิธีการปลดปล่อยของเขาก็เลยไปเข้า ร้านเหล้าค่ะ ไปดื่มเหล้านะคะไปดื่มเหล้าโดยที่ไม่สนใจเลยว่า ร่างกายของเขาเนี่ยมันจะทรุดโทรมขนาดไหน รู้แต่ว่าฉันได้ปลดปล่อยนะคะเหนื่อยมาแล้วไปกินเหล้าเนี่ยร่างกายมันจะยิ่งทรุดหนักกว่าเดิมนะคะ ก็ไม่สนใจค่ะ ส่วนไอ้เจ้าปาโปนนะคะ ก็ยังหาบน้ำเหมือนเดิมค่ะแต่เขาเจียดเวลานะคะเขาสร้างความฝันของเขา ในการสร้างท่อส่งน้ำนะคะเขาเจียดเวลาจากการหาบน้ำของเขาทุกวันเนี่ย ไปขุดค่ะ ไปขุด ดินนะคะแล้วก็วางท่อ ขุดดินแล้วก็วางท่อค่อยๆทำไปทุกวันทุกวันค่ะ ไอ้เจ้าบรูโน่เห็นความฝันของเจ้าปาโปนเนี่ย เป็นสิ่งที่ ไม่สามารถสร้างได้ เพราะว่ายอดเขามันสูงนะคะกว่าจะมาถึงเนี่ยกว่าจะสำเร็จเนี่ยใช้เวลานานมากโคตรนานเลยนะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะเสร็จ เพราะว่าสมัยก่อนเขาไม่มีรถแมคโครไปขุดใช่ไหมก็ต้องใช้มือขุดนะคะใช้มือขุดขุดดินขุดหินนู่นนี่นั่นต้องใช้ทุกอย่างจากการใช้แรงนะคะ แล้วเห็นเจ้าปาโปนเนี่ย ค่อยๆขุดค่อยๆขุดทุกวันนะคะก็ไปยืนสมน้ำหน้านะคะเจ้าปาโปน นะคะแล้วก็ สมน้ำหน้าคนเดียวตัว เองคนเดียวไม่ว่านะชวนเพื่อนๆนะคะในหมู่บ้านเนี่ยไปยืนเยาะเย้ยไอ้เจ้าปาโปนกันอีกนะคะว่าดูสิดูสิ่งที่มันทำสิโอ้ยมันจะสำเร็จเมื่อไหร่ไม่มีทางที่จะสำเร็จได้นะคะ ก็เยาะเย้ยทุกวันนะคะแล้วก็ยังมีหน้าไปพูดอีกนะคะว่าเนี่ยเจ้าบรูโน่ เจ้าปาโปนขอโทษนะคะเจ้าบรูโน่บอกเจ้าปาโปนว่าเธอเห็นของฉันไหม ว่าฉันเนี่ยสร้างบ้านหลังใหญ่แล้ว ใกล้จะสำเร็จแล้วใกล้จะลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วนะคะก็ไปเยาะเย้ยไอ้เจ้าปาโปนอยู่ตลอดเวลานะคะ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นไม่นานค่ะ ไอ้เจ้าปาโปนนะคะไอ้เจ้าผู้ชายร่างเล็ก ที่คอยส่งน้ำคอยขุดท่อระบายน้ำนะขุดท่อเพื่อที่จะส่งน้ำนะคะ ก็ทำความฝันของเขาสำเร็จค่ะ ท่อระบายน้ำของเขาเสร็จแล้วนะคะผ่านไประยะเวลาประมาณ2ปีนะคะที่เขาค่อยๆขุดค่อยๆสร้างท่อของเขานะคะ น้ำก็ไหลลงมาจากท่อค่ะจากยอดเขา ลงมาในหมู่บ้าน นะคะทำให้เขาเนี่ยมีรายได้เยอะมาก จากการที่ได้ส่งน้ำเข้าหมู่บ้านนะคะ โดยที่ทุกวันนี้เขาไม่ต้องเป็นชายหาบน้ำแล้วนะคะ ไม่ต้องไปเป็นคนหาบน้ำแล้ว แต่ไอ้เจ้าบรูโน่ ผู้ชายร่างกำยำนะคะ ที่แบกน้ำทุกวันทุกวัน จนตอนนี้ร่างกายของเขาเนี่ยมันถดถอยถดถอยลงนะคะ จากอายุก็ดีจากการใช้แรงงานของตัวเองนะคะ เพื่อแลกกับ เงินที่จะได้มาจากการหาบน้ำเนี่ย ใช้แบบสมบุกสมบัน ใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ทนุถนอมร่างกายของตัวเองนะคะ ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกอ่อนล้านะคะ เจ็บไข้ไม่สบายเนาะ ก็ไม่ทำงานไม่ได้ พอทำงานไม่ได้ เงินที่เคยได้เยอะๆน่ะ มันก็ค่อยๆหดน้อยถอยลง ถอยลง ถอยลง จนแทบจะไม่แบกน้ำไม่ได้อีกเลยนะคะ แต่ไอ้เจ้าปาโปน คนที่มีความคิด นะคะ คนที่สร้าง ท่อส่งน้ำนะคะ ก็ยิ่งนับวันก็ยิ่งมีเงินมากขึ้นมากขึ้นจากการมุมานะในการสร้างท่อส่งน้ำของเขานะคะ ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นมหาเศรษฐีของหมู่บ้านไปเลยค่ะ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงนะคะ เพื่อนๆได้ข้อคิด จากนิทานเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ ถ้าจะคิดในโลกปัจจุบันนะคะ เจ้าบรูโน่ก็เหมือนพนักงานประจำทั่วๆไปอย่างขวัญค่ะ ใช้แรงงานทุกวันทุกวันนะคะ เป็นเวลาระยะเวลามา 20 กว่าปีแล้ว เพื่อที่จะเก็บเงินนะคะ ทำงานเก็บเงินขยันขันแข็งนะคะ พยายามหาทุกวิถีทางให้ตัวเองได้ขึ้นตำแหน่ง เพื่อที่จะได้มีเงินมากขึ้น หรือขยันขันแข็งทำทุกอย่างนะ สากกระเบือยันเรือรบ อย่างงานโรงแรมของขวัญนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้ได้เงินมา โดยการเอาแรงของเราเนี่ยไปแลกกับงานที่เราทำ ไปแลกกับค่าเงินที่เราจะได้ แต่ รู้ไหมคะว่า วันหนึ่งเนี่ย ถ้าขวัญไม่สามารถใช้แรงงานได้อีกเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าขวัญจะยังมีเงินเดือนอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าขวัญลาออกจากงานเนี่ย ขวัญจะยังมีเงินเดือนเหมือนเดิมหรือเปล่า นะคะ เหมือนกันกับเจ้าบรูโน่ค่ะ ใช้แรงแลกเงิน ใช้แรง ทุ่มเทไปกับการทำงาน อย่างเช่นตอนนี้นะคะ ไม่ต้องถึงขั้นว่าขวัญยังใช้แรงไม่ได้ ตอนนี้ถึงวิกฤตนะคะ ที่เราไม่สามารถ ไปทำงานได้ เพราะโรงแรมปิด เงินของเจ๊ขวัญก็หายไปค่ะ เงินเดือนของเจ๊ขวัญก็หายไป จากที่เคยได้เต็มนะคะ เจ้านายไม่จ่ายแล้วค่ะ ตอนนี้เงินเดือน แต่ขวัญโชคดีตรงที่ว่า ขวัญเป็นคนสัญชาติเยอรมัน แล้วขวัญทำงานนะคะ เสียภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ <laughs> มีหลายล้านแล้วค่ะ <laughs> พี่พลอยนะ โอ้ยพี่พลอยนี่รวยมากเลยนะพี่พลอยรวยมากเลยนะคะ ขวัญยังโชคดีที่ขวัญได้รับเงินโคสอับไบนะคะจาก รัฐบาลนะคะแต่เราจะรู้ ได้อย่างไรล่ะคะว่าเราจะรับได้อีกนานแค่ไหนใช่ไหมคะนะคะคือพี่พลอยมาที่ขวัญสะดุดเลยค่ะมีหลายล้านแล้วค่ะเจ้าขวัญ <laughs> เนาะนะคะก็เหมือนกับการเราทำงานนะคะอย่างที่บอกนะคะที่ทานเรื่องนี้ถ้าเราทำงานใช้แรงงานไปวันๆเนี่ย โดยที่เราไม่สร้างอะไรเลยเหมือนเจ้าปาโปน ที่สร้างรากฐานนะสร้างค่อยๆสร้างท่อระบายน้ำนะคะเพื่อที่จะส่งน้ำจากภูเขาลงมาในหมู่บ้านแล้วเขาก็จะมีรายรับตลอดไปตราบเท่าที่น้ำยังมีอยู่หรือว่าน้ำยังไหลผ่านท่ออยู่นะคะไม่เหมือนกับเจ้าบรูโน่พอหาบน้ำไม่ได้ก็ไม่มีเงินถูกไหมคะ พอหาบ อะไรนะคะ <laughs> พี่พลอยเดี๋ยวนะคะขวัญอ่านพี่พลอยแล้วขวัญไม่เข้าใจนะนะคะก็คือ ถ้า เราไม่หาอย่างอื่น มา support นะคะอาชีพของเราเนี่ยสักวันหนึ่งนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะ ทำงานได้นะคะแล้วร่างกายเรามันก็จะไม่ไหวนะคะอย่างที่บอกนะคะนี่แหละค่ะนิทานเรื่องนี้สอนให้เราได้รู้ว่าถ้าเรารู้จักมองหาอะไรใหม่ๆมาเป็นรากฐานให้กับเราไม่ใช่ทำงานไปวันๆวันนี้ทำงานได้เงินเดือนนี้ทำงานได้เงินเดือนเดือนวันไหนไม่ได้ทำไม่ได้เงินวันไหนเดือนไหนไม่ได้ทำไม่ได้เงิน เราก็จบค่ะต่อให้เรามีเงินเก็บเยอะขนาดไหนแต่เราใช้จ่ายทุกวันทุกวัน แล้ว ไม่มีรายรับเข้ามาอีกเลยเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าวันหนึ่งเราก็จะไม่เหลืออะไรเหมือนกันนะเหมือนกับเจ้าบรูโน่นะคะ เพื่อนๆล่ะคะเลือกที่จะเป็น เจ้าบรูโน่หรือว่าเจ้าป่าโปนคะ ลองกลับไปคิดดูดีให้ดีนะคะด้วยรักจากใจเจ๊ขวัญมาดามติดดินแต่ใจติดปีกคนนี้นะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจกันขอบคุณทุกคนที่มารับฟังนิทานของขวัญนะคะ เราดี เล่าดีหรือไม่ดีก็ ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจมากๆนะคะวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ